ไม่ต้องหรอก
ต้องใช้ไหม มันจะซื้อไหมล่ะคะ
ไม้มันแข็ง ถ้าวาดนะได้นี่เราสกรีนแบบนี้ ดูรอยนี่ก็แล้วกัน
พี่คะถ้ามันไม่ตรงหนูจะเอาใหม่นะคะ
ก็ดูตามนี้ดูตามไม่ตรงก็ต้องตามแนวตะเข็บเขานี่แหละ
คือหานอ่าน
นี่
ไม่ใช่แล้ว เอาใหม่แล้ว
เฮ้ยมันช้อนตักไปนะ
เท่มากเลย
ร้านแคมไฟ
อ๋อ รู้จักใช้อุปกรณ์ประยุกต์ใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ ไป
เดี๋ยวใหม่ใหม่ สำลีพี่ร่ม
พี่คะมันจะหก
รีด
เอากุญแจไปด้วย รีดรีดรีดหน่อยเออรีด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  หมดยัง ของคนอื่นหมดยังของเราหมดแล้วเหรอ
จ้า ขอผู้นิดเอามาสองอัน วางอย่างนี้แหละ
ย้ำไปหน่อยนะ
N N N A B C D E F G
ก็หน้าอยู่
สองมือมันนี่ออกในกล่องพี่บอลก็จะ
ปันดาร่า
สมมุติเอา
ยิ้มอ่ะ ยิ้มหน่อยยิ้มไม่ต้องกลัวอ่ะ
แจงค่ะ
พอเอาแค่นี้แหละได้รูป
ฮะน้องคาต้อมนี้ฉันจะมันได้เก๊กคาต้อมนี้ ที่ต้อมมันชอบคารูปอ่ะ เอาตรงนี้เลยเหรอคะ
ไม่ผมถ่ายนี่เอามาเลย
ตรงไหนคะ
ตรงไหนก็ได้
ตั้งกับจะสี่แล้ว
อุ้ยเห็นว่าเป็น
ไปว่างซื่อ
น้องซ้อนแน่น้อง
โอเคได้นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ
จิกหนาจิกตัก
ติ๊กตักติ๊กตัก เดี๋ยวนะ
ทำอะไร
คือกายเฮ็ดโต
สบายดีเอาแนบหน้าไปใกล้ต้นไม้ดีกว่า
ซื้อน้องนะคะซื้อไทยซื้อแจง
ดีครับ
ซื้อตอม เอกวิทย์ปีสี่ค่ะแต่หน้าเหมือนปี
สอง
ปีสองหน้าปีสอง
มองที่มือผมนี่ตรงนี้
ก็อยากไอเลย
ก้มหน้าลงอีกหน่อยนึง
แต่ความจริงสูเลย
ทำไมอ่ะ
มองนี่ครับ
อาย เหมือนจะลงจากเครื่องเลยเนาะ เหมือนจะลงเครื่องเลยน่ะ
สวัสดีเมืองไทย ลาลาลา ลาลิ
กล้าทำ
โอ้จำมาถึงเบื้องหลังการผลิต
สร้างเสร็จหรือยัง
พี่ชอบเพลงนี้เหรอคะ
ไม่รู้มันติดปากมาเมื่อคืน
เต็มเป็น
เรือนหอสร้างเสร็จหรือยัง เดี่ยว เดี่ยวอะไรตัวนี้ไม่รู้จัก
ปันดาร่าเลยเนาะ วันนี้ก็อยากอายเหมือนกัน
เมื่อกี้คือจะไม่ต้องชูสองนิ้วด้วย
หมดเวลาอายแล้ว
ได้ปิดข้างนี้ไว้ค่ะ ว่าอยากอายแล้วเนาะ
เดี๋ยวคงจะ เม็ดเม็ด
ลืมที่จำ
เคยชอบบอกหมอเต็มนะที่หาดใหญ่
เต็มสัก
เคยครับเคย
นั่นแหละแกมาโพสต์ไว้บอกว่าถ้าพี่หน่อยไปถึงหาดใหญ่บอก
ทำไมอ่ะ
พาไปเลี้ยง
อ๋อเขาจะมีงานสังสรรค์ของพวกหาดใหญ่ไม่ใช่เหรอคะ
สิงหา
ได้อ่านแป๊บ
ดูนะคะ เข้าเลยไหมคะ
พอแล้ว
เข้าไหมคะ
เอาไปกราบเขา อยากกินก็มาที่สุรินทร์
กินบทกันนี้เลยสองคนนี้
คู่ขา
แม่ยังก็จะมาอย่าง
วี
ได้ใหญ่
ข้าวไหมคะเต็มเลยพี่ไม่เต็ม
เดือนไหนคะเดือนหน้าเหรอคะ
28 27 28
เอ้ย
22
รีบกลับไปเคลียร์
ซื้อตอนนี้ตั๋วแพงแล้วนะ ซื้อตอนนี้ค่าเครื่องแพงแล้วนะ
ออกไปบุรีรัมย์ทางไปวัด
พี่หน่อย
บ่ายโมงตรงกัน
ก็ใกล้ใช่ไหม
ไปแล้วค่ะพี่
มาส่ง